ตอนนี้นะครับเราจะให้ดู เรื่องของลูกมะพร้าว ว่าถ้าเราไปซื้อเนี่ยเราจะคัดยังไง แล้วเราดูยังไงลักษณะมะพร้าวน้ำหอม แล้วมะพร้าวที่เราซื้อมาเนี่ยเกรด A เกรด B เราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นมะพร้าวเนี่ยบางที บางคนบอกโอ้ไม่ซื้อแพงจังเลยผมซื้อถูกกว่านี้อีก แต่พอไปดูแล้วมะพร้าวท่านเกรด A หรือเกรด B นะครับเพราะฉะนั้นเราจะสาธิตให้ดูแล้วก็วิธีการใส่ถุงนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ ก็คือมะพร้าวนะครับที่เราเห็นอยู่นี่นะครับให้เราเห็นว่ามะพร้าวเนี่ย ลูกค่อนข้างเสมอนะครับ ต้นค่อนข้างเสมอลูกเสมอ ทีนี้ สิ่งที่เราอยากจะให้เห็นนะครับ ถ้ามะพร้าวลูกขนาดนี้นะครับ ถามว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมไหม มันก็มีส่วนเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับแต่ว่า ให้เรารู้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ เราซื้อมาเนี่ยมันมีเยอะขนาดไหน แต่ถ้ามันมีสัก 40-50% ลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ หรือบางท่านนะครับผมไปเจอมาเนี่ย โดยเฉพาะ สั่งซื้อมาเป็นพันต้นนะครับ ลูกขนาดนี้ 50-60% นะครับ ถามว่าลูก 50-60% เนี่ยเป้าหมายมันต้องอยู่ตรงที่ว่าท่านจะซื้อมาเพื่อปลูกเล่นปลูกเอาไว้กินในบ้าน5ต้น10ต้น แบบนี้ดีครับเพราะหนึ่งลูกเล็กมันดก แต่ถ้าหากว่าเราจะซื้อเพื่อ การตลาดเพื่อธุรกิจ ถ้าหากว่าลูกเล็กขนาดนี้มีสักประมาณ 20-30% นี่เสร็จเลยนะครับ เพราะหนึ่ง ลักษณะเราเรียกว่ามะพร้าวตกเกรด สอง มะพร้าวเวลานับเนี่ย ถ้าเป็นลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมซื้อแยกมานะครับซื้อแยกมาเพื่อต้องการเอามาสาธิตให้ดูนะครับแต่ที่เราซื้อมาส่วนใหญ่มะพร้าวจะลูกเสมอแล้วก็ไล่เลี่ยกันนะครับไล่เลี่ยกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมะพร้าวแบบนี้เวลาเขานับมะพร้าวอ่อนเนี่ย เขาจะนับ2ลูกเป็นลูกนะครับนั่นก็คือเกรดที่เรียกว่าค่อนข้างไม่ค่อยโอเค เพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อเยอะๆเนี่ยเพื่อเราต้องการเอามาทำเรื่องของ สวนมะพร้าวธุรกิจเนี่ย อันนี้ต้องดูนิดนึงนะครับนั่นคือเป้าหมายของเราแล้วทีนี้ เวลาเราดูนะครับ มะพร้าวถ้าเกิดว่า ส่วนใหญ่นะครับมะพร้าวเนี่ยเวลาเขา เพาะนะครับ เวลาปาดเวลาอะไรเราก็ต้องดูนะครับว่าเวลาขึ้นเนี่ย จะขึ้นยังไงนะครับเขาปาดขึ้นตรงที่ปาดไว้นะครับขึ้นตรงที่ปาดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา จับลูกเราก็จะดูนะครับ ว่าต้นสูงขนาดนี้ น้ำหนักเป็นยังไง ถ้าต้นสั้นแค่คืบเดียว แล้วน้ำหนักเบาหวองเลย อันนั้นถือว่าเป็นมะพร้าวเกรด B คำว่าเกรด A เกรด B ดูยังไง มะพร้าวเวลากระเพาะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขึ้นมาเป็นมะพร้าวแห้งคาต้น มะพร้าวสดคาต้นมะพร้าวเรียกว่าคำว่ามะพร้าวสดหมายถึงว่า แก่แล้วนะครับแต่ยังสดอยู่กับมะพร้าวที่แห้งคาต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเขามาเพาะเนี่ยเขาก็จะขึ้นรวมมาเลย พอขึ้นรวมมาแล้วเวลาปลูกขึ้นมาเนี่ยมันจะแทงหน่อไม่เสมอกัน บางทีก็เกิดก่อนบางทีก็เกิดหลัง ทีนี้มะพร้าวที่มันอยู่บนต้นเนี่ย ถ้ามันแห้งอยู่บนต้นเนี่ย มะพร้าว น้ำมันก็จะค่อนข้างแห้ง เวลามาเพาะกว่าจะงอกได้มะพร้าวน้ำในลูกนี่แห้งแล้วมันจึงเบานะครับมันจึงเบาแต่ถ้าหากว่าเราจับมานะครับ น้ำหนักเยอะแสดงว่าน้ำและเนื้อในลูกเขายังเต็มที่ เราซื้อมาไม่ต้องรดน้ำมันก็ไม่ตายเพราะมันกินน้ำกับเนื้อกินอาหารในลูกเขานะครับนั่นคือเหตุผล เพราะฉะนั้นมะพร้าวถ้าเราซื้อมาซื้อมาเนี่ยเราต้องรีบใส่ถุงไหม เราต้องรีบไปปลูกไหม ส่วนใหญ่ถ้าเป็น นักเล่นมะพร้าวเขาก็จะเอามาเรียงไว้ในร่มแล้วก็รดน้ำทิ้งไว้ประมาณได้เป็นเดือนนะครับเพื่อต้องการให้มะพร้าวอยู่ตัวก่อนแล้วก็ไปปลูกแต่ถ้าเกิดว่า เอามาเลยนะครับเขาแทงจากแปลงมา แล้วไปปลูกตากแดดเลยอันนี้อัตราการเสี่ยงสูงมากนะครับแต่ถ้าเราเอามาวางทิ้งไว้อย่างนี้สักประมาณ15วัน20วันอันนี้ มันจะเริ่ม เหมือนกับปรับตัวได้นะครับพอปรับตัวได้แล้วรากนะครับรากเขาก็จะออกนะครับ รากเขาก็จะออกมานะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ เราควรจะดูนะครับทีนี้เวลาใส่ถุงนะครับ เวลาใส่ถุงเนี่ยเราก็จะมาดูว่า นะครับมะพร้าวถ้าเราเรียงชัดๆนะครับพอเราเห็นปั๊บเราจะรู้ทันทีแล้วว่า ลูกใหญ่นะครับเราเรียกว่าลูกกระเด็นนะครับว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับเวลาเรามาใส่ถุงนะครับ เวลามาใส่ถุงเนี่ยลักษณะการใส่ถุง เราจะดูว่าที่นี่จะใช้อินทรีย์วัตถุ 100% นะครับจะใช้อินทรีย์วัตถุ 100% เพราะฉะนั้นเมื่อใส่อินทรีย์วัตถุ 100% เนี่ยอยู่ได้ 3-4 เดือนนี่สบายๆโดยที่ไม่ต้องเติมอาหารเลยนะครับ แล้วเวลาเราใส่ถุง เราควรจะเรียงถุง แล้วก็หันหน้าไปตะวันออกหันยอดไปตะวันออก แล้วเวลาคุยปลูกนะครับ ให้เราคุยแล้วให้ดูก้นมันนะครับเวลาเราคุยเนี่ย ก้นที่วางนะครับ อย่าไปวางกลางลูกนะครับอย่าไปวางใกล้กลางถุง คำว่าวางกลางถุงหรือว่าเราขุดกลางถุงอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาเราวางนะครับโคนจะไปติดอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราจะปลูกนะครับให้ก้นนะครับก้นมันมาอยู่ ติดปากถุงทางนี้เลยเหตุผลก็คือ ส่วนตรงนี้นะครับ มันก็จะออกรากตรงนี้ส่วนลูกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะหลุดถ้าเกิดว่าปลูกไปประมาณสัก เกือบปีนะครับ แล้วเวลาเราวางนะครับถ้าเราใส่ถุงอินทรีย์วัตถุ ควรจะนะครับใส่ให้เกือบเต็มนะครับ เกือบเต็มแต่ลูกจะต้องโผล่จากอินทรีย์วัตถุ ส่วนตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ให้เกิดความชื้นแล้วรากเขาจะออกแล้วให้โผล่อย่างนี้ แล้วเวลาใส่ถุงนะครับต้องให้อินทรีย์วัตถุกับปากถุงเนี่ยอยู่แค่นี้ แต่ถ้าเราใส่ตื้นเกินไปนะครับถุงปากถุงเหลือเยอะ เวลาลดน้ำถุงก็จะอยู่อย่างเงี้ยเวลาลดน้ำน้ำก็จะไม่เข้าถุงน้ำก็จะออก ไปอยู่จากถุงแล้วเราก็เวลาเราปลูก เราก็เหมือนกับ ดูมันโตไม่ค่อยเสมอกันนะครับ เวลาวางนะครับอันนี้เขาตัดมาอันนี้เราตัดมาประมาณ 2-3 วันแล้วเขาตัดติดตอนนี้ก็เริ่มโผล่แล้วนะครับเริ่มโผล่เพราะฉะนั้นเวลาวางนะครับให้ระวาง 45 องศานะครับแทบจะถึงปากถุงเลยนะครับแล้วก้นให้อยู่ติดทางนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้จะได้เป็นช่วงที่รากเขาออกนะครับรากเขาออก ครับนี่ก็คือวิธีการนำมะพร้าวใส่ถุง แล้วเวลาเราวางนะครับวางเรียงเนี่ย เราควรจะวางให้เสมอกันแล้วให้ต้นไปทิศทางเดียวกันให้เป็นแถวแล้วมันจะดูสวยอย่างที่ เดี๋ยวเราจะดูต้นใหญ่ของเรานะครับดูต้นใหญ่ของเราว่าต้นใหญ่ของเราลักษณะเป็นยังไงความสวยเป็นยังไงนะครับนี่ก็คือวิธีการใส่มะพร้าวใส่ถุง แล้วก็เลี้ยงเขาไว้ บางท่านอาจจะเอาซื้อดินที่เขาขายท้องตลาด10 ถุงร้อย 12 ถุงร้อยเอามาใส่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ให้ดูว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะใส่ขี้เถ้าแกบขุยมะพร้าวแกบดิบ ซึ่งอินทรีย์วัตถุไนโตรเจนไม่มีเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ใส่เคมีก็คือใส่ยูเรียลงไปเพราะฉะนั้นของเราจะไม่มียูเรียเราใช้อินทรีย์วัตถุตัวนี้นะครับมันจะเป็นกับเขาเรียกว่าชีวมวลแล้วเราก็ใส่ขี้หมูลงไปเพราะฉะนั้นเราจะได้ธาตุอาหารที่มีไนโตรเจนจากขี้หมู นะครับจากขี้หมูแล้วก็ในถุงของเราก็จะมีธาตุอาหารไนโตรเจน แต่ถ้าหากว่าเราจะปลูกจริงๆนะครับให้เราอินทรีย์วัตถุมาใส่แล้วก็เติมน้ำให้เปียกให้เรียกว่าเต็มถุงเลยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สัก 2-3 วัน ให้อินทรีย์วัตถุมันยุบ พอมันยุบแล้วเราก็มาจกดูว่ามันร้อนไหมถ้ามันไม่ร้อนก็สามารถจะเอาลูกมาวางใส่ได้เลยนะครับเวลาวางเราก็วางลักษณะอย่างนี้นะครับวางให้เอียงไปตามๆกัน นะครับนี่ก็คือวิธีการใส่ถุงนะครับถ้าเกิดว่ารากนะครับถามว่ารากต้องตัดไหมถ้าเกิดว่ามันขาดมันหักอย่างนี้ครับถ้าเราไม่ตัด มันก็จะ พูดง่ายว่ามันจะไม่แทงออกมาใหม่แต่ถ้าเราตัดมันก็แทงออกมาใหม่นะครับอันนี้ก็คือ มะพร้าว น้ำหอมนะครับเพราะฉะนั้นลูก ลักษณะการลูกแต่ถ้าเกิดว่ามันดกลูกมันก็จะเล็กเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้ามันไม่ดกมันทลายนึงมี2ลูก4ลูก6ลูกมันก็จะเป็นลูกใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมะพร้าวก็จะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การที่เลี้ยงไว้ก่อนมันจะได้ มีโอกาสคัดนะครับมีโอกาสคัดอย่างที่เราพูดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะพูดเรื่องของต้นใหญ่แล้วก็จะคัดลูกยังไงเอาไว้ยังไงนะครับนี่ก็คือการนำมะพร้าวมาใส่ถุงเลี้ยงไว้ประมาณ 3-4 เดือนสามารถอยู่ได้ถึง 5-6 เดือนเพราะฉะนั้นการปลูกมะพร้าวเป็นการวางแผนถ้าเราจะปลูกหน้าฝนไม่ว่าจะเป็นเมษาพฤษภามิถุนาเราก็เริ่มปลูกเริ่มถ้ามีมะพร้าวขายเราก็จะไปซื้อช่วงมกรากุมภาถามว่าช่วงมกรากุมภาราคาจะถูกที่ถูกเพราะอะไร ที่ถูกก็เพราะว่า ฤดูกาลนั้นไม่มีใครปลูกเมื่อเขาเพาะแล้วเมื่อมันโตแล้วยังไงก็ต้องขายเกษตรกรซื้อช่วงนั้นราคาจะถูกครับแต่ถ้าเรามาซื้อหน้าฝนยังไงราคาก็แพงเพราะคนมันแย่งกันซื้อเพื่อไปปลูกนะครับนั่นก็คือเหตุผลหลักการง่ายๆนะครับอันนี้ที่เราเอามานะครับเราก็จะ เอาไปส่งที่ อุดรนะครับส่วนต้นใหญ่เราก็จะไปส่งที่ วังน้อยนะครับเพราะฉะนั้น เจตนาของเราก็คือเราอยากสาธิตอยากให้ความรู้แล้วเวลาท่านเอาไปใช้เอาไปปลูกมันจะได้ประโยชน์เยอะๆนะครับผม นะครับที่เราอธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเพาะมะพร้าวเนี่ย เหตุผลที่เพาะก่อนเพาะ ไม่เพาะเนี่ยเหตุผลจากอะไร มะพร้าวถ้าเราไปซื้อ ร้านที่เขาเชื่อใจได้นะครับ เขาสามารถรู้ตั้งแต่ เป็นหน่อเลยนะครับว่า อันนี้กลายพันธุ์เขาจะมีก้านนะครับมีก้านให้เห็น แล้วก็รู้ว่ามะพร้าวแจ้ มะพร้าวแจ้ก็คือปลูกยังไงก็ไม่โต นะครับ หรือ ปลูกได้เดือนเดียวแล้วก็ตาย การขนส่งถือว่าเรื่องสำคัญนะครับส่วนมากวิธีการจับมะพร้าวเดี๋ยวเราก็สาธิตให้ดูนะครับ ที่เราเพาะนะครับที่เราบอกว่าเอ๊ะ ทำไมคิดว่าขาดทุนนะครับ อย่างเช่นอันนี้เราให้ดูแค่2ต้นนะครับจริงๆเราทำพันลูกเนี่ยมีเป็นร้อยนะครับ ที่ตายกับเจอสภาพอย่างนี้นะครับเจอสภาพอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้น ถามว่ามันแก้ปัญหาได้ไหม ตรงนี้แก้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าท่าน เอาหน่อ ลูกที่เป็นหน่อไปปลูกเลยเนี่ย เพื่อนเขาโตกันป่านี้ละ แต่ว่าส่วนหนึ่งยังเจอแบบนี้อยู่ ท่านก็ปล่อยไป2 ปี 3 ปี ถึงแม้ว่าท่านจะเอามาปลูกใหม่2 ต้น 3 ต้นที่เป็นอย่างนี้จะไม่มีลูกแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราถึงได้บอกว่า ถ้าท่านจะปลูกมะพร้าว100 ต้น ท่านต้องซื้อมาอย่างน้อย120 หน่อครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเอารุ่นเดียวกันหรือว่าคุณเอาไปปลูกเลย100 ต้น อีก20 หน่อใส่ถุงไว้ ถ้าภายใน100ต้นเกิดตายสัก5ต้น10ต้นท่านก็เอาในถุงเนี้ยเอาไปซ่อมมะพร้าวจะเป็นชุดเดียวกันแล้วก็จะโตเท่ากันแล้วก็จะติดลูกเหมือนกัน ถ้าตราบใดที่มะพร้าวคนละรุ่นไปปลูกในแปลงเดียวกันเนี่ยโอกาสมีลูกนี่ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ในการมะพร้าวที่ล้มเหลวก็คือไม่ได้ให้ความสำคัญตั้งแต่จุดเริ่มต้น นะครับตรงนี้ความสำคัญเพราะฉะนั้น เราพยายามเน้นนะครับเน้นความสำคัญอยากให้พี่น้องได้เห็นว่า ถ้าตราบใดที่ทุนเวลาแรงงานถ้าเรายังไม่เข้าใจเนี่ยเสียเวลาเยอะเมื่อเสียเวลาเยอะแล้วเงินก็ยังปัจจัยรองแต่เวลาเนี่ยเป็นตัวสำคัญดึงเอาเวลาตรงนั้นมาคืนไม่ได้เลย นะครับเดี๋ยวเราก็จะให้ดูขั้นตอนหลายๆขั้นตอนนะครับตั้งแต่การดูมะพร้าวเดี๋ยวเราก็จะให้ดูครับผม ครับ วันนี้เราจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง มะพร้าวที่เราเอามาใส่ถุงนะครับตอนนี้คนก็หันกลับมาให้ความสำคัญกับการดูแลหรือว่าเบื้องต้นของการเลี้ยง มะพร้าวนะครับอันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว นะครับการทำมะพร้าวใส่ถุงข้อดีก็คือ การที่เราสามารถตรวจ หรือว่าเลือก ต้นที่ประมาณ 70-80% เอาไปลง ส่วนที่ไม่ถึง 50% เราก็ไม่เอาไปลงแล้วมะพร้าวเราจะสวยแล้วก็ ไปทุกต้น บางคนมีความคิดต่างกัน นะครับไม่ว่าจะซื้อต้น ซื้อหน่อมาปลูกเลยได้ไหมได้ครับ บางคนคิดไกลไปกว่านั้นครับ จะซื้อเราก็มาปาดพอปาดเสร็จแล้วไปปลูกอันนี้อย่าคิดอย่าทำเลยนะครับเพราะมะพร้าวเวลาเราปาดปลูกเนี่ยจะขึ้นแค่ 60% แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมันจะยากในการบริหารจัดการพื้นที่เรานะครับใช้ระยะเวลาอย่างน้อย 5-6 เดือนกว่ามะพร้าวจะ โตพอที่จะเอาไปปลูกแต่ 5-6 เดือนเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะมาก แม้กระทั่งมะพร้าวที่เราเลี้ยงเขาไว้นี่นะครับก็ประมาณ4 เดือน 5 เดือนแล้วนะครับอันนี้เขาสั่งไว้สัก1,000 ลูกนะครับการว่าทำมะพร้าวเนี่ย เราได้กำไรไหมกำไรดีไหม แทบไม่ได้กำไร แต่ถามว่าเมื่อไม่ได้กำไรเราทำไมทำใจรักครับ แค่ผมรู้ว่าผมทำเนี่ย ใช้ระยะเวลา4 เดือนเนี่ยจ้างแรงงานมากอกถุงมาดูแลรดน้ำ4-5 เดือนเนี่ย ใช้เวลาเยอะค่าใช้จ่ายเยอะมาก แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นภาพก็คือ เราทำทีหนึ่ง400 500 1,000เมื่อเราเห็นความสวยงามเราก็อยากจะเอาสื่อตัวเนี้ยไปสู่พี่น้องว่า มันถึงเวลาหรือยัง ที่อินทรีย์วัตถุ ไม่ต้องใช้สารเคมีเลย มะพร้าวเราสามารถโตได้ขนาดนี้ เมื่อโตขนาดนี้แล้วเราไปปลูก เมื่อปลูกแล้วมันมีความสวยงาม ถ้าผมขาดทุน แต่ว่าผมก็ทำ ท่านเอาไปปลูก ท่านก็เอาไปจำหน่ายโดยเป็นมะพร้าวอินทรีย์ คนที่บริโภคก็ปลอดภัยผมมีส่วนร่วมครับนั่นคือสิ่งที่ผมได้ เพราะฉะนั้นหลายๆคนบอกเฉพาะตอนนี้นะครับเดือนพฤษภา หรือมิถุนา มะพร้าวช่วงนี้นะครับเฉพาะ1ลูกเนี่ย ขายก็120 150บางคนให้ข้อมูลมาบอก บางค้าถึง200ครับต่อ1หน่อ แต่ของผมเนี่ยใส่ถุงเลี้ยงไว้ 3-4 เดือน แค่150ครับ ทำไมทำอยากทำครับ อยากเห็นภาพครับถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้เห็นภาพ นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าพันหน่อที่เราทำเนี่ยพันต้นที่เราทำเนี่ยอาจจะมีหญ้าขึ้น ถอนหญ้าไปหลายเที่ยวแล้วจ้างแรงงานถอนหญ้าหลายเที่ยว อันนี้อีกไม่เกิน1 เดือนเราก็จะขนย้ายไปที่วังน้อยนะครับไปปลูกที่วังน้อย นั่นคือคนก็สั่งมาเพราะฉะนั้น บางท่านอาจจะมองมุมว่าโอ้โหทำเยอะมากกำไรคงดีเฉพาะ เราซื้อลูกเนี่ย100 บาทครับ วิ่งไปเอาบ้านแพ้วเพราะช่วงที่เราเมื่อ 4-5 เดือนก่อนมะพร้าวลูกหนึ่งออกจากสวนเนี่ย100ขึ้นทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าการเสียภาษีที่ดิน ที่ดินว่างเปล่า เพื่อจดเป็นการสวนเกษตรจะได้ลดเสียภาษี ราคาเท่าไหร่ขายได้หมดครับเพราะคนต้องการปลูกเพื่อ ผ่านการตรวจ จาก สรรพากร เพราะฉะนั้นเมื่อเขาอยากได้เราก็จะเป็นต้องซื้อเรารับมาลูกละ100เราก็ไปเอาลูกละ100ก็มาทำ แล้วก็ซื้ออินทรีย์วัตถุ เอามาใส่ถุงค่าถุงค่าคนงาน คนงานบอกอาจารย์ทำมีกำไรไหมไม่มีไม่มีอาจารย์ทำไมความสุขของผมผมอยากเห็นถามว่าท่านที่เคยทำมะพร้าวเคยเห็นไหมครับมะพร้าว 4-5 เดือนแล้วก็สวยโดยไม่มีปุ๋ยเคมีเลย ไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเลยนี่คือมะพร้าวเรานะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับให้เดินดูรอบๆที่เราทำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำอยู่นะครับโดยเฉพาะโคนนะครับเนี่ยครับ มะพร้าวที่เราทำอยู่นะครับ ก็สูงใบเลยหัว นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าโอ้โหสวยมากเลย 100% ไหม ที่ตายไปก็มีครับ ที่ไม่โตก็มีครับ แต่ ก็ไม่สามารถเอาไปได้เพราะฉะนั้นเราจะเอาประมาณ 60% ขึ้นไปเอาไปให้แต่ต่ำกว่า 60% เราก็ไม่เอาไป นะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ ถ่ายดูนะครับบริเวณของเราพันลูกไม่ใช่น้อยๆนะครับลงทุนเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะสาธิตในวิธีการปลูกให้ดูครับผม